เฮ้ยอย่าล่วงอย่าล่วงใจเย็นๆเพื่อนเฮ้ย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 เอาอีกเลย โอเค มาแล้วถอดทิ้งนะเนี้ย ไปกันครับผมไปเอาของ เอาละครับผมโอเคผมมาถึงแล้วตอนนี้ผมลัดทางมาครับผมมาแบบว่าขึ้นเขามาเลย ขึ้นป่ามาเลยครับผม <laughs> ตอนแรกเกือบมาไม่ถึง รอดอยู่รอดอยู่ โอเค ตรงนี้แหละ ไม่รู้ว่ามันจะต่อพ่วงได้ไหมเนี่ย อ๋อเป็นแบบลากกันเหรอ น่าจะได้อยู่มั้ง มาต่อเลย เรียบร้อยโอเคได้เว้ย รอดตัวครับผมทีนี้เดี๋ยวผม mark แผนที่แป๊บหนึ่งนะ ไป mark แผนที่เสร็จเรียบร้อยครับผมไปกัน เส้นทางนี้จะเป็นเส้นทางถนนเป็นถนนดินนะครับ เละมีบางจุดครับที่ว่าเละๆบ้างนะมันจะมีอยู่นะ เส้นเนี้ย ต้องวิ่งขึ้นไปสักพักหนึ่งครับน่าจะเกือบถึงครับมันจะเป็นถนนปูนถนนดินดินดำครับเขาเรียกว่าไงอะถนนลาดยางนั่นเองเนาะ เรียกไม่ถูก ไป ตอนนี้เป็นเวลานี่น่าจะเที่ยงคืนได้มั้งครับ ขับรถไปครับผม ค่อนข้างช้านะตรงเนี้ย จริงบางครั้งผมก็ใส่เป็นระบบ ดิฟล็อกนะครับผม การล้อมันลื่นเท่าไหร่นะ ล้อฟรีกันล้อฟรี ไปตรงนี้ทางขึ้นเขาก็เปิดเอาไว้ครับแล้วเดี๋ยวค่อยปิดครับ โอเคพอมันขึ้นขีดสีเหลืองๆขึ้นมาบริเวณช่วงล่างครับก็ปิดทันทีนะ เพราะว่ากันมันเสียหายนะครับกันเฟืองเสียหายแล้วก็กันระบบ ช่วงล่างเสียหายครับ ล้อฟรีครับตอนนี้ไม่หมุนครับไม่ไปครับ เกิดอะไรขึ้น มีอะไรติดอยู่เปล่าด้านหลังไม่มีมั้ง โอเคพ้นละ เฮ้ยอย่าคว่ำอย่าคว่ำใจเย็นเพื่อนเฮ้ย
เฮ้ยอย่าคว่ำอย่าคว่ำ ใจเย็นเพื่อนอุ้ยอื้อหือ
ไม่ โอ้โห งานเข้าครับบอกเลย งานเข้าเราแล้ว งานเข้าแล้วชิบหายแล้วทีนี้ ทำไงแล้ววะเกือบจะถึงแล้วเนี่ย โอ้โหแล้วมัน เองมาตกอะไรตอนนี้วะเนี่ย ทำไงดีครับทุกคน ทำอะไรไม่ได้เลย ผมใกล้ถึงแล้วเนี่ยอีกนิดเดียวเอง เดี๋ยวผมหาก่อน ผมจะทำยังไงดีวิธีผม จุดที่ใกล้ที่สุดใช่ไหม ก็จะเป็นเมืองสมิธวิวตัวนี้ครับ ผมต้องไปเอารถมาเนาะ ไปเอารถคันหนึ่งมาครับ แล้วก็ใส่อุปกรณ์เขาเรียกไง ยกครับผม ติดเครนนะครับ ติดเครน ติดเครน ลงมาที่ map นี้ก่อน แล้วผมก็ต้องขับรถมาที่เมืองตัวนี้ครับ เพื่อมายกตัวตู้คอนเทนเนอร์ขึ้นนะครับ โอเค ผมใช้คันนี้นะครับผม ซื้อเลย เรียบร้อย แล้วก็ไปตกแต่งหน่อยครับผม โอ้ยังตกแต่งอะไรไม่ค่อยได้ครับ ก็เอาเป็นล้อก่อนแล้วกัน โอเค สำหรับรถคันนี้ครับ ตัวนี้เครนของมันครับ นี่ฮะ เจ๋งว่ะ เดี๋ยวลองดูด้านใน ด้านหน้าตกแต่งอะไรได้บ้าง ตกแต่งไฟได้ครับ นี่เป็นสปอตไลท์ ปล่อยเรียบร้อย โอเค ไปกันครับ เฮ้ย เดี๋ยว ลืม อันนี้คืออะไรเนี่ย แล้วไม่รู้ว่ามันใช้งานยังไงนะครับ ชักงง <laughs> Active อ๋อ อันนี้ขาเครนลงใช่ไหม แล้วก็ปลด โอเค อ๋อ นี่ใช้งานเครน อ๋อ โอเค ไปกัน ไปกัน อู้ รู้สึกว่าไฟคันนี้ค่อนข้างสว่างครับ เพราะว่ามันมีสปอตไลท์ด้านบนด้วยอีก4ดวงครับ ก็จะเห็นช่วงล่างรถคันนี้นะ เห็นเพลาหมุนเลยครับ เหมือนจริงมาก เกม ใกล้เช้าแล้วครับ ขับกันแบบหาม <laughs> ค่ำหามรุ่งกันเลยทีเดียวครับ กำลังจะเช้าอีกรอบนึงแล้ว ตอนนี้เราใกล้ถึงแล้วนะครับเอ้ย เครนยกล้อ รถเครนใกล้ถึงนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาตัวเครนตัวเนี้ยไปยกตู้คอนเทนเนอร์ครับผม ขึ้นตัวพ่วงนะครับ ที่ทำหล่นเอาไว้นะ <laughs> กว่าจะมาถึง เติมน้ำมันก่อนจะหมด โอ้ ผมนี่วิ่งข้ามมาตั้งแต่เมืองสมิธวิลนะฮะ ข้ามมาถึงเกาะตัวนี้นะผม <laughs> เกาะไดมอนด์ ข้าม map กันเลยทีเดียวนะครับ กว่าจะมาถึงนะ อ่ะ ภารกิจนี้นี่ค่อนข้างจะใช้เวลาค่อนข้างจะ <laughs> หลายชั่วโมงเหมือนกันนะ ผมเล่นเนี่ย เป็นเกมที่แบบยาวพอสมควรนะ ตรงนี้เบียดขึ้นไปได้ปะเนี่ย อยากเบียดขึ้นไปยังเลย ขอเบียดหน่อยดิเพื่อน ขอเบียดหน่อย <laughs> ก็เบียดหน่อยเพื่อน เพื่อนไปหน่อยดิ ไปหลังไป ดันไปหน่อย ดัน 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 โอเค ขอดันอย่างนี้แล้วกันนะ <laughs> ถอยหลังนิดนึง มาเบี่ยง แต่ผมจะเบี่ยงออกซ้าย โอเค ได้ละ ขวา ได้ละ โอเค จอดตรงไหนดีอ่ะ จอดตรงนี้ดีไหมเดี๋ยวผมหาจุดที่มันตำแหน่งที่มันได้ดีๆก่อนนะ หาจุดที่ว่ามันเพราะว่ามันมีขาที่เอาไว้ support กันตัวรถคันนี้มันคว่ำนะครับ เนี่ยไม่ทันได้ทำอะไรครับจะคว่ำแล้ว <laughs> ใจเย็นนะเพื่อน ให้มาใช้งานนะเนี่ยไม่ใช่มาพลิกอยู่ตรงเนี้ย อ่ะเอาละตรงนี้แล้วกันนะ ไหนๆก็ไหนแล้วมาลองทดลองนะครับมันจะใช้งานได้ไหม ก็ปล่อยขาแมงมุมออกไปเลยครับแป๊บแคบเรียบร้อย แล้วก็ทำไงต่อไปที่เครน โอเค ทีนี้เรามาที่เครนนะครับ มันจะยกขึ้นอ๋อยกขึ้นอย่างนี้ โอเคยืดขาออกไปยืดแขนออกไป โอเค ยังไงต่อเพื่อนได้แล้ว ดึงขึ้นอีกยกขึ้นอีกโอเค เอียงซ้ายหน่อยเอ้ยพูดผิดขวาขวา ขวาหน่อยโอเค โอเควางได้ไหมวางได้ไหม <laughs> เฮ้ย เล่นยากอย่างตัวนี้ ขวาหน่อยขวาหน่อย โอเค เอียงหน้าเอียงหน้าหน่อย โอเคเดี๋ยว พยายามลดระดับลงครับผมพยายามลดระดับลงเหมือนกัน ลงหน่อยเพื่อน โอเคลงได้แล้วทีนี้เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนรถเปลี่ยนคันให้มันเดินหน้าหน่อยครับ change เอา change รถอยู่ตรงไหน change รถ เดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวพอปล่อยแล้วมันตกเลยอะ งานเข้า change trunk ก่อน change เรียบร้อยแล้วลองดูครับ packing ได้ไหม ยังแพ็คไม่ได้ครับ <laughs> ยังแพ็คไม่ได้เนาะโอเคเดี๋ยวยังไงดี ขยับหน้าหน่อยแล้วกัน ขยับหน้าหน่อยขยับหน้าหน่อย ขยับไปเพื่อน โอเคมาเนี่ย อ่ะใส่เบรกมือ แล้วก็เปลี่ยนไปคันที่มีเครนเนี่ย ชึบโอเค ยกขึ้นหน่อยนิดนึงยกขึ้นครับผม โอเคยกขึ้นได้แล้ว โอเคยกขึ้นแล้วผม ยังไงต่อเพื่อน ยืดหน่อยยืดขามันออกเอ้ยยืดแขนมันออก <laughs> ยืดแขนหน่อย ไปด้านหลังอีกไปอีก โอเคเบาๆเบาๆเบาๆครับผม เบาๆอย่างนั้นล่ะ โอเคอย่างนั้นแล้วเพื่อน สุดยอด <laughs> ด่านนี้มันดิ ยืดแขนอีกยืดแขนอีกโอเคลดระดับลง ลดระดับลงอีกมันเอียงว่ะไม่รู้ว่าได้ไหมเดี๋ยวเราลองดูก่อนนะ โอเค หลังจากนั้นผมก็จะเปลี่ยนคันครับ เปลี่ยนคันเปลี่ยนคัน อ่ะเดี๋ยวลอง packing ดู แพ็คใหม่แพ็คใหม่ โอเคแพ็คได้ด้วย 7K โอ้สุดยอด โอเคตอนนี้ได้แล้วครับทุกคน แล้วก็ตอนนี้รถเครนมันขวางอยู่เนาะ ไปไม่ได้โอเคเดี๋ยวผมขยับรถเครนครับ เก็บขาแมงมุมออกก่อน พับขาฟืดฟืดเรียบร้อย แล้วก็เก็บเครน เรียบร้อยแล้วสตาร์ทเครื่องยนต์ โอเคเดี๋ยวผมเอารถเครนไปแอบไว้ฝั่งซ้ายมือก่อน หวังว่าคงไม่ได้ใช้บริการอีกนะ <laughs> เอาไว้ใช้แบบอื่นเถอะ โอเคเดี๋ยวจอดไว้ตรงนี้แหละนะครับผม เรียบร้อย ไปเดี๋ยวไปย้ายรถกันครับไปคันนู้นครับ ไป โอเคปลดเบรกมือ ไปกันทุกคน ไปต่อครับผมไปส่งที่ท่าเรือนะ ไป ลุ้นกันต่อครับ ตัวนี้ผมได้ mark แผนที่ไว้แล้วนะ อ่ะใช่ด้วยครับผม mark แผนที่เรียบร้อยแล้วไปลูกพ่อ เปิดขับเคลื่อน4ล้อ ขับเคลื่อน4ล้อนี่จะกินน้ำมันนิดหน่อยนะแต่จริงๆแล้วมันวิ่งได้ค่อนข้างดีครับ ถนนมันเละนะตรงเนี้ย เปิด diff lock diff lock <laughs> เปิด diff lock ครับผม มามันไต่เขานิดนึงครับ diff lock มันทำงานค่อนข้างดี ขึ้นค่อนข้างง่ายครับ น้ำมันผมว่า แวะเติมดีไหมขี้เกียจวนอ่ะเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวคว่ำอีก น่าจะพออยู่มั้ง ค่อยๆไปครับ ขึ้นเนินเขานิดเดียวตรงนี้ไต่เขาขึ้นไป ตรงนี้ก็เละนะครับพอเละเสร็จเนี่ยจะเป็นทางชันนะครับลงเขาไปตรงสะพานนะครับแล้วก็ขึ้นเขาใหม่ <laughs> ไต่ขึ้นไปด้านบนใหม่ ตรงนี้ติดฮะ เดี๋ยวผมยึดหาจุดยึดก่อนใช้สลิงช่วยดึงครับ ไปไปไปไหวไหมเพื่อนต้องไหวดิ โอเคได้อยู่ได้อยู่ เข้าไปดูด้านในกันหน่อยเนาะ นี่ท้ายรถครับด้านในใช่ไหมนี่ <laughs> เป็นผ้าม่านสีแดงครับแล้วก็ดูดิด้านผ้าม่านด้านบนเห็นไหม เป็นรูปม้าครับผม แล้วก็ด้านหน้าติดสติ๊กเกอร์ตัวมังกรด้วยนะครับ ว้าวว้าวว้าว แล้วก็มีตัวอันนั้นครับผมตัวเขาเรียกไงโจรสลัดไก่ <laughs> หรือนกเนี่ย นกแก้วโจรสลัดครับอยู่ด้านหน้ากำลังหัวกำลังสั่นเลย อ่ะมุมมองเดิมเนี่ยครับ เพราะมุมมองนี้ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ครับ ผมกลัวตกมากกว่า <laughs> มันขับลำบาก จริงผ้าม่านผมเอามาติดนี่รู้สึกว่ามันจะเกะกะมากเลยนะ เปิด diff lock ครับผม เห็นไหมพอเปิด diff lock ปุ๊บนี่ขึ้นได้ง่ายเลยครับ ปิดเลยครับ รถเครนคันเมื่อกี้นะมันเป็นแบบระบบ diff lock ติดรถเลยนะครับผมไม่ใช่ระบบว่าปิดเปิดเลยนะคือแบบเหมือนว่ามันติดรถเลยครับติดกับตัวรถเลยไม่ต้องมาปิดเปิดแบบนี้ครับ ข้อดีของมันก็คือแบบว่าเวลาลงถนนอันนี้ครับที่เป็นโคลนอย่างเงี้ยก็จะทำงานได้ดีเลยครับ แต่ว่าถ้าสมมติว่าขึ้นถนนดำนะครับผมหรือถนนลาดยางเนี่ย มันจะทำความเร็วได้ค่อนข้างช้าครับทำความเร็วได้ไม่ค่อยดีครับ ไม่เหมือนรถแบบนี้ครับที่ว่าปิดเปิดได้อย่างนี้เนาะ มันจะมีข้อดีของมันก็คือแบบว่า เวลาเราวิ่งบนถนนดำครับต้องการทำความเร็วสูงก็ปิดการใช้งานไปครับไม่จำเป็นต้องใช้อย่างเงี้ยครับ จะวิ่งได้ค่อนข้างไวกว่าเยอะเลยครับ นี่เห็นไหม อ้าวตรงนี้ก็เป็นโคลนนิดนึง ข้างหน้าซ้ายมือแอบอยู่ในพุ่มไม้ ตรงนั้นจะเป็น พ่วง service นะครับเอาไว้ซ่อมรถบรรทุกนะครับก็ รถบรรทุกผมก็เสียหายอยู่นิดหน่อยครับแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกมันยังพอใช้งานได้อยู่ ไม่มีอะไรที่เป็นถึงขีดสีแดงนะถ้าเป็นขีดสีแดงนี่คือแบบอันตรายครับผม เช็คก่อน เช็คแผนที่ก่อนครับผม ปื๊ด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  ดูเหมือนว่ามันจะเลี้ยวผิดป่าวะเนี่ย แชบแชบแชบเลี้ยวผิดไป โอเคไม่ผิดครับได้อยู่ ก็ขับตรงมาเรื่อยๆ โอเค ไปกันต่อ ผมเคยนะครั้งหนึ่งแบบว่าขับแล้วไปชนพวกโขดหินครับแล้วก็ถังน้ำมันรั่วครับน้ำมันมันจะลดลงค่อนข้างไวครับลดลงเรื่อยๆเลย เนาะ อันตรายมากแล้วก็ไม่ถึงปลายทางอะ <laughs> น้ำมันหมดก่อน ตรงนี้ติดหนักเลยครับ ค่อยไต่ไป จุดนี้ผมใช้สลิงดึงนะครับไม่ใช่สลึง <laughs> สลิงนะครับ พืชผุดตลอดเนี่ยพืชผุด อย่าล่วงอย่าล่วงใจเย็นๆเพื่อนเฮ้ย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 เอาอีกแล้ว <laughs> เอาอีกแล้วล่วงอีกแล้วพี่น้องเอ๋ย อะไรกันครับเนี่ย ยังไงดีวะ เดี๋ยวนะ ถอยก่อน ถอยครับทุกคนถอย โอเคประมาณนี้น่าจะใช้งานได้แล้ว มา <laughs> ไปเอาคันนั้นต่อครับ นี่อะมา ใช้บริการต่อ ปัญหาของผมคือผมไปเอาตัว พ่วงมาครับผมพ่วงผม <laughs> มันไม่มีคอกมันร่วงง่ายมาก นะมันเป็นพ่วงไอ้นี่ครับเอาไว้สำหรับขนส่งพวก รถยนต์นะครับ <laughs> มันไม่ใช่ใส่ตู้คอนเทนเนอร์ประมาณนั้นแหละมามีพ่วงอะไรอยู่ใกล้ๆมือผมก็จับใส่หมดอ่ะ มันลากได้ครับแต่ก็ค่อยระวังเอาครับ ยกขึ้นมา โอเค โอเคได้ไหมดูดิ เดี๋ยวผมหามุมกล้องครับตอนนี้ พยายามหามุมกล้องมองง่ายๆหน่อยอ่ะตรงนี้แหละมองง่ายหน่อย โอเค ยืดแขน หลังจากนั้นค่อยๆวางเบาๆครับผม วางเบาๆเบาๆเพื่อน แล้วมันเอียงอย่างนี้มัน <laughs> จะได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ นายก็ตรงๆไม่ได้เหรอ <laughs> อยากทำมุมเอียงทำไมเนี่ย ตรงๆหน่อยเพื่อน อย่างนั้นแหละ อย่างนั้นแหละเพื่อน โอเค โอเคน่าจะได้อยู่มั้ง แต่ลองเชนเปลี่ยนรถดูครับ ลองแพ็คของใหม่ดิได้เปล่า โอเคได้อยู่ <laughs> เด้งปึ้งเลยมาโอเคไปกันครับลุยกันต่อ ขอบใจเพื่อนเคนด้วยนะครับผม ขอบใจมากไม่รู้ว่าได้ดับเครื่องหรือไม่เมื่อกี้เนี่ยผมน่าจะลืมไม่เป็นไรหรอกปล่อย <laughs> เดี๋ยวก็ดับเอง ค่อยๆไปครับค่อยๆไป <laughs> บอกตัวเองว่าค่อยๆไปครับแต่ดันพลิกคว่ำจนได้เนาะ ไปข้ามสะพานแล้วเว้ย โอเคสะพานใกล้ขึ้นสะพานแล้วทุกคน เปิดไฟหน้าหน่อย ไฟหน้าเราไม่ค่อยสว่างสะใจเท่าไหร่เลยครับแต่ผมไปเปลี่ยนไฟหน้าใหม่ให้มันสว่างกว่านี้ เป็นสะพานนี่ครับเป็นครั้งแรกที่ได้ข้ามสะพานตัวนี้นะ ในที่สุดครับเราก็จะไปถึงท่าเรือทักทีนะ หลังจากหลายหลาย EP นะครับผม <laughs> ติดปัญหาค่อนข้างเยอะครับกว่าผมจะมาส่งวัสดุนะครับผมตัวนี้ได้เนี่ย เดี๋ยวใครที่ติดตามมันผ่านมานะครับผมก็ เนาะผมเอา ตัวเนี้ยลากมาจากอีแมปหนึ่งครับ <laughs> หลังจากที่ลากมาปุ๊บนะครับผมก็มาสังเกตมาดูโอ้โหทางยังไม่ได้เชื่อมครับทางยังขาดอยู่ครับสะพานก็ไม่ได้ทำครับสามจุดได้นะเท่าที่จำได้ ก็ไล่หาวัสดุต่อครับวิ่งซ่อมสะพานครับผม ซ่อมสะพานเสร็จมาถึงจุดที่ว่าจะไปขนส่งเรือครับก็ยังมีสะพานจุดนี้นะครับที่มันยังขาดอยู่ เนาะ แต่ว่าพอเราไปหาของมาปุ๊บนะ เดี๋ยวผมมาร์คแผนที่กันลืม โอเคครับตรงไปเรื่อย พอไปหาของมาปุ๊บก็ของไม่พออีกฮะ งานเข้าแล้วก็ส่งของผิดอีกด้วยนะ <laughs> เป็นอะไรที่อย่างฮาครับแล้วก็กินเวลาค่อนข้างนานนะครับผมก็วิ่งไปเอาของใน EP นี้ครับ นะครับ หลังจากที่ไปเอาของมาครบนะครับผม ก็ มาลากตู้คอนเทนเนอร์ครับ แล้วก็พลิกคว่ำครับกลิ้งลงข้างทางอีก <laughs> ผมต้องวิ่งไปเอานี่ครับไปเอาตัวรถเครนมานะครับผมเพื่อมายกตู้คอนเทนเนอร์ใส่ตัว พ่วงเทรลเลอร์ตัวนี้ครับ ใส่เสร็จขับไปได้สักพักก็มากลิ้งลงอีกแล้ว <laughs> เอ้ยอะไรเนี่ย อุปสรรคเยอะเหลือเกินครับกว่าจะทำภารกิจได้เนาะ ก็จนถึงมาถึงตอนนี้ครับใกล้ถึงแล้วอีกไม่กี่เมตรนะครับผมใกล้จะถึงท่าเรือแล้วก็น้ำมันตอนนี้เหลืออยู่ ในถัง88ลิตรนะครับ ก็จะหมดแล้วอ่ะผมเปลี่ยนเป็นขับเคลื่อนปกติดีกว่าครับ เพราะว่ารู้สึกว่าเกียร์ <laughs> สโลนี่จะช้าเกินนะ เบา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  ใกล้ถึงแล้วทุกคนตื่นเต้นเหลือเกิน รู้สึกว่าถ้าส่งตู้คอนเทนเนอร์นี้ได้ไม่รู้ว่าจะจบภารกิจเนื้อเรื่องของ map นี้เลยหรือไม่เนาะ ถ้าจบได้เนี่ยก็เดี๋ยวก็ย้าย map ไปทำ map ถัดไปนี่น่าจะเป็นเมือง snow นะครับเป็นเมืองหิมะเนาะ ก็ไปเล่นในเมืองหิมะกันต่อให้จบนะครับแล้วค่อยข้ามไป map ถัดๆไปเนาะ ไม่อยากข้ามไปข้ามมาครับเดี๋ยวทุกคนจะงงเอานะ จริงๆมันมี map อัปเดตใหม่ตามที่ผมเกริ่นในต้นคลิปนะครับ แต่ว่าก็อยากไปเล่นอยู่นะแต่ว่ามัน <laughs> มันก็อยากให้เล่นอันเก่าให้จบก่อนดีกว่า อ๋อ แล้วก็เกมนี้รู้สึกว่าจะอัปเดตเรื่อยๆนะครับ รู้สึกว่าจะใส่ใจค่อนข้างเยอะนะครับ รายละเอียดของตัวรถแล้วก็ตัวตกแต่งรถอะไรพวกนี้ครับ ถึงแล้วทุกคน เฮ้ย อันนี้มีอะไรเนี่ย อุปกรณ์อะไรให้เราพ่วงอีกหรือเปล่า เดี๋ยวค่อยว่ากัน ว้าว ในที่สุดครับทุกคน <laughs> ในที่สุดครับทุกคน ก็ถึงสักที ส่งของเลยแล้วกัน เรียบร้อยครับ มาเช็คภารกิจเนื้อเรื่องกันหน่อยแล้ว ภารกิจเนื้อเรื่องยังไม่จบนะ เพราะว่ายังไม่มีติ๊กถูกด้านหน้าครับนะครับผมตัว drawing ด้านหน้าครับซ้ายมือล่างเนาะ โอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับ ก็ขอบคุณมากที่ติดตามกันมาเรื่อยๆนะครับผม เอาไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะครับผม บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ